สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ อย่างที่แจ้งให้ทราบว่ามี 3 EP EP 1 2 คู่ศึกกัลโช่ EP 2 2 คู่ศึกลาลิก้า และ EP 3 2 คู่เป็นลูกผสม ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 2 คู่ศึกลาลิก้า เซลตาวิโก้กับอาราเบส โอซาซูน่าแอตมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเซลตาวิโก้กับอาราเบส แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรงเซลตาวิโก้ต่อครึ่งครบลูก ราคานี้ต่อแพงมาก เพราะทั้งสองทีมฟอร์มแย่เหมือนเหมือนกัน อยู่โซนท้ายตารางเหมือนเหมือนกัน แต้มห่างกันนิดหน่อย เซลตาวิโก้พวกเขาลงเล่นไปแล้ว 6 เกมลีก ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่แค่ 4 คะแนน อยู่อันดับที่ 18 ของตาราง ในขณะที่อาราเบสลงเล่นไปแล้ว 6 เกมลีก 6 เกมลีกของพวกเขา ปรากฏว่าชนะ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 6 คะแนน อยู่อันดับที่ 16 ของตาราง แต้มห่างกันแต้ม 2 แต้มอย่างที่บอกครับ 18 กับ 16 โซนท้ายตาราง อนาคตมีความสุ่มเสี่ยงต่อการดิ้นรนในการตกชั้นทั้งคู่ แต่พอเจอกันเกมนี้ต่อครึ่งครบลูก สาเหตุหนึ่งนะ คาดการว่าน่าจะเป็นในส่วนของสถิติการเจอกัน ที่อย่างน้อยที่สุด 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยที่เจอกันมาเซลตาวิโก้ชนะอาราเบสได้หมดเลย มาส่องพูโดยแฮนดิแคปครับ จากเจ้าทั้ง 5 ราย วันนี้เจ้าทั้ง 5 รายครับ คาดการมองเกมคู่นี้ ในด้านของราคาพูนั้นยืนอยู่กับเซลตาวิโก้ ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องอาราเบสทีมเยือน ช่องเสมอขึ้น 3 ลง 2 เพราะนั้นพูเรื่องเซลตาวิโก้ชัดเจนนะ แฮนดิแคปครึ่งควบลูก เป็นลักษณะเสียงส่วนใหญ่ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และ 4-1 เดียวกันเป็นปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้ง 5 ราย เชื่อใจบอลต่อเซลตาวิโก้ครับ วางใส่ต่อเซลตาวิโก้เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 2 ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับ อยู่ เซลตาวิโก้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปโอซาซูน่ากับแอตมาดริด แข่งขันกันตอน 2:30 แอตมาดริดบุกมาต่อที่ปอปา โอซาซูน่าปัจจุบันอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว 6 เกมลีก ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 7 คะแนน นะอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะ ในขณะที่แอตมาดริดลงเล่นไปแล้ว 5 เกมลีก แข่งขันน้อยกว่าโอซาซูน่าโอซาซูน่า 6 แต่แอตมาดริดลงเล่นไปแค่ 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มีอยู่ 10 คะแนน นะอยู่อันดับที่ 5 ทั้ง 2 ทีมต่างทำได้ดีในเกมล่าสุด โอซาซูน่านี่อย่างน้อยก็มีแต้มนะเสมอกับเซบีย่า แอตมาดริดนี่ยอดเยี่ยมเลยเปิดบ้านเอาชนะเลยแอตมาดริดมี 3 คะแนนเต็ม อย่างไรก็ตาม2พูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายในส่วนของราคาพู พวกเขา ไม่เชื่อเจ้าบ้านโอซาซูน่า เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยในช่องเจ้าบ้านโอซา โอกาสเสมอก็ไม่เชื่อเพราะ4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาเชื่อแอตมาดริด 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาแอตมาดริดบุกต่อปอปา ราคานี้เจ้า เลือกที่อยู่กับ บอลต่อทีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องแอตมาดริดครับ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง โอซาซูน่า เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือก แอตมาดริดชัดเจน วางใส่ต่อแอตมาดริด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวตัวที่ 2 ใน EP 2 ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับ เพราะนั้นขอสรุป EP 2 ศึกลาลิก้าไว้อย่างนี้ คู่แรกเซลตาบิโก้กับอาราเบส 2 ทีมโซนท้ายเจอกันอยู่ต่อเซลตาบิโก้ คู่ต่อมาโอซาซูน่าแอตมาดริด เลือกอยู่กับทีมใหญ่แอตมาดริด เป็น10 ดาวตัวที่ 2 นะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 ศึกกันโชและ EP 3 ลูกผสม ก็ฝากติดตามด้วยขอบพระคุณครับ